เม่นน้อยค่ะ อันนี้เป็นลูกเม่น แม่มะลิอะค่ะ แม่เขาชื่อแม่มะลิ เขามีลูก4ตัว ตัวนี้ตัวเล็กสุดค่ะ ตอนนี้พี่ๆเขาโตหมดแล้ว แม่เขาเริ่มทิ้งละ พี่ๆเขาก็จะเดินเหยียบ อันนี้อากาศมันเย็นค่ะ อยู่ในห้องแอร์จะไม่คุ้น แต่วันนี้ป้อนนมไปรอบ2แล้วค่ะ รอบแรกเอานมวัวให้ แต่แฟนบอกว่ามันจะไม่ถูกกับธาตุของเขา ก็เลยไปซื้อนมแพะมาค่ะ เมื่อกี้กินแล้วค่ะเนี่ย จะหนาวจะหนาว เดี๋ยวเราพาเขาไปไว้ข้างนอกนะคะ เพราะเขาไม่คุ้นเคยกับอากาศตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ออกมาแล้วค่ะ เริ่มเดินหน่อยนึง ตอนนี้อยู่ในรังกระดาษนะคะ <laughs> หารังกระดาษให้เขามาอยู่ แล้วก็มาลุ้นกัน ว่าเม่นน้อย ตัวนี้จะรอดไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยป้อนเขามาอีกรอบหนึ่งค่ะ เขามาอยู่กับอากาศ มีแดดหน่อย เพราะว่าเม่นชอบอยู่ในที่มืดๆทึบๆนะคะ ชอบความเป็นสันโดษ ชื่อเจ้าอลิเตอร์นะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็กที่สุด นิ่งๆนะคะ จะเหงาๆหน่อยวันนี้ ปกติจะซุกกับแม่มัน แล้วก็พี่ๆอีก3ตัว แต่วันนี้โดนแยกมาตัวเดียว เพราะว่าเห็นท่าแล้วว่าเขาไม่น่าจะรอด เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปกับเจ้าอาลิเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขยับละ ขยับละ